สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กับผมสอประดิษฐ์ขอรายงานตัวครับผม วันนี้จะมารีวิวการขุดคลองครับผมขุดคลองไส้ไก่ ขออนุญาตพูดเสียงในพี่ครับผม นี่คือโครงการโคกหนองนาโมเดลครับผม อีกลูกหนึ่งครับ เมื่อวานนี้ ท่านรองผู้ว่าครับนายอำเภอมาตรวจงานอยู่ครับผมนี่ครับ แต่ว่าผมขุดสารแล้วล่ะครับผม สองหน่วย อันนี้ผมเรียกคลองไส้ไก่ครับ เดี๋ยวสิรีวิวตอนเรียบร้อยเห็นเบิ่งอีกอีกทีนึงครับผม อันนี้ขอแชร์สำหรับเพื่อนๆรุ่นน้องๆที่บ่เคยเฮ็ดคลองไส้ไก่ครับผม ว่าสิขุดแบบใดว่าเขาสิตั้งลำแบบใดครับ อันดับแรกครับหัวใจของการ เฮ็ดคลองไส้ไก่เขาก็ต้องเฮ็ด berm ครับผม berm คืออะไรครับนี่คือสร้างครับนี่นี่ครับผมเฮ็ด berm เขาต้องรีด berm ให้มันได้ระดับกันครับผมรีดข้างซ้ายแล้วเขาก็รีดข้างขวาครับผมนี่ครับผม รีดข้างซ้ายข้างขวาผมนี่คือการรีด berm ครับผม รีด berm มากันครับผม ตอนนี้เขาก็เจาะข้างครับผมด้านข้างเขาดึงพยายามดึงมาให้มันซื้อผม รีดมาตรงๆครับอ๋อผู้ที่ยืน ยืนยืนครับเดี๋ยวเราจอกเรียกซีนั่นคือเสียโชคครับ เฒ่าแก่ร้อยล้านครับเสียโชคเฒ่าแก่ร้อยล้านครับ ฉายาเล่าคือเฒ่าแก่ร้อยล้านครับเราไปมาสู่ล้านครับล้านใดที่เราบ่ได้ไปเนี่ยบ่มีครับ <laughs> เสียโชคร้อยล้านครับไปมาสู่ล้านแล้วครับผม อ่ามาต่อกันนะครับวิธีการเฮ็ดคลองใส่ครับผมนี่ครับ เขาเก็บขอบกันครับพี่น้อง เพราะว่าอัน ขุดคลองใส่ไก่อยู่นี่ มันบ่มีอันปีกสโลปครับ ปีกสโลปคือหยังก็คือปีกด้านข้างของอัน อันของกีแมคโครผมการเฮาใส่ปีกสโลป เฮาก็สิเฮ็ดง่ายเฮ็ดงามครับผม คันบ่มีปีกมันก็มันก็สิบ่งามบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าด้านขอบขอบมันสิบ่เรียบครับเนี่ยนะเดินว่า มันบ่มีปีกสโลปเฮาก็ต้องใส่ปีกน้อยของมันเนี่ยนี่ครับเห็นบ่ปีกน้อย พอตะแลเนี่ยค่อยๆเก่าครับผมเก่าไม่เลย เก่า เก่าองศาเก่ามาเป็นขันบันไดครับพี่น้อง เฮ็ดตามแบบครับ แต่ว่าอันโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยผมเบิ่งในแบบว่าคันเราสิ เอาปีกสโลปมาใส่เนี่ยก็ก็ ตั้งองศายากจังหน่อยมันต้องตั้งสั้นเติบครับพี่น้องก็สิตั้งสี่สิบห้าองศาเนี่ยบ่ได้ครับพี่น้องตั้งสี่สิบองศาก็ยังยังบ่ได้อยู่เพราะว่าแบบ แบบโคกหนองนาเนี่ย เบิ่งในแบบแล้ว มันเฮ็ดสั้นเติบพี่น้องเพราะว่าคนมันให้ได้เม็ด เม็ดยี่สิบเซนครับเนาะเข้าเก่า อยู่ทรงประมาณนี้ครับผมเร่งให้มันเสือไอ้แบบมันเสือ เขาจอดรถไม่ค่อยมันเสือเบิ่งหลักผมพูดครับผมหลักผมอยู่ไกลกับผมสองหลัก พอเร่งซื้อปั๊บก็เกาด้านข้างครับผมเกามาเรื่อยๆครับพี่น้อง อย่าลืมกด กดติดตามให้ผมเลยนะครับผมกดติดตามกดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์มาเลยครับว่าเฮ็ดดีบ่ดีแบบไหนบอกเกาเลยครับผมให้ผมแก้ไขหมดเลย ให้ปรับปรุงหมดเลยหรือจะให้ผมรีวิวกับการเฮ็ดงาน เรื่องอันขุดสาหรือว่าเฮ็ดแบบใดก็สามารถเขียนบอกได้ครับผม ค่อยๆเกาครับผม วันนี้ก็ขณะลมฮ้อนก็สิได้เปิดเพลงฟังครับให้ใจเย็นจังหน่อย เฮ็ดโคกหนองนางานหลวงครับมันมันบ่เรื่องราคาเนี่ย สู่ละอันงานของอัน ชาวบ้านไปดอกครับ ต้องตรงสเปคงานหลวง เกินได้แต่อย่าขาดเพิ่นว่าซั่นเด้เออเกินบ่เป็นหยังแต่ว่าขาดบ่ได้ว่าซั่นเนาะพี่น้อง ขาดก็คืออันถือหักเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะว่าผมเบิ่งแล้วงานหลวงเนี่ย เงินทอนมาหลายครับผม ตัวใหญ่กินตัวน้อยเบิ่งเอาพี่น้อง เป็นหมดแล้วครับพี่น้องตั้งแต่สมัยตะกี้ผมก็เฮ็ด ทาง โครงการหน่วยหนึงก็ เจ็ดแปดล้านก็เฮ็ดมาแล้ว ก็ตัวใหญ่ๆก็กินตัวน้อย เข้าตัวน้อยก็สู้ไปพี่น้อง ได้น้อยได้หลายก็สู้ไปครับ เอาท่านนี้ก่อนแล้วครับพี่น้อง อาจสิบ่สวยงามบ่ได้แต่ก็คิดว่าน่าสิผ่านอยู่ครับผม จากสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ผมด้วยผมขอขอบคุณครับ